เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวการโกงเกม Bus Simulator สองพันยี่สิบสาม นะครับในแอปพลิเคชัน PlayMod เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซื้อได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมเกม Bus Simulator สองพันยี่สิบสาม อ่าก่อนอื่นเราต้องมาซื้อรถบัสก่อนนะ ดูข้างบนนะฮะข้างบนรถบัสก็เป็นเงินและเหรียญทองนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับซื้อได้ทุกอย่าง อ่ามาซื้อรถซื้อรถก่อน จะเอาคันนี้มันใช้ทองในการปลดล็อก เราก็ unlock ไปเลยสองร้อยเหรียญ เสร็จแล้วก็กด select นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว กดกลับ ทีนี้ก็ เกม Bus Simulator สองพันยี่สิบสาม มีการ ตกแต่งอัปเกรดด้วยนะครับผม ก็ตามนี้เลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งยางล้อแม็ก อ่านะครับเขาเรียกอะไรบ้างไม่รู้เนี่ยกันชน เยอะแยะมากมายนะครับผม ซื้อได้ทุกอย่างอัปเกรดได้ทุกอย่างแล้วก็การตกแต่งก็เหมือนกับ เกมใหญ่ในคอมพิวเตอร์เลยนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นเกมในโทรศัพท์มือถือนะครับชื่อเกมก็ Bus Simulator สองพันยี่สิบสาม นะครับผม อ่าน แนวคล้ายๆกับ Bus Simulator Ultimate เนาะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าหน้าตามอาจจะสวยหน่อยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูก่อนนะครับว่า อาการวิ่งรับงานจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เอาด่านนี้แล้วกัน ด่านนี้ด่านนี้ เดี๋ยวมา มาดูภายในเกมกันนะครับผม พอเราซื้อรถบัสเสร็จเรียบร้อยตกแต่งเรียบร้อยเราก็จะ ลองวิ่งดู นี่ภาพสวยงามเลยนะครับ ไปเลย โอเคไปเรื่อยๆครับไปตาม จี พี เอส สีม่วงนะ อ่า วิ่งให้ดู มีดูนิดเดียวพอนะไม่พูดเยอะ <laughs> ไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเข้าไปโหลดเอาเองเลย อ่าเบาะนั่งของตกแต่งภายในก็ตกแต่งได้ตามสะดวกตามสบาย ตามอัธยาศัยของทุกคนเลยนะครับสีรถบัสตกแต่งได้หมดนะครับ การรับงานรับ วิ่งรับผู้โดยสารส่งผู้โดยสารก็ ทำได้ปกตินะครับผมรับงานได้ปกติ ตามนี้ตามคลิปเลย ก็เดี๋ยวเราจะกดกลับก่อน อ่ากดกลับไปที่เมนูนะครับ สำหรับการรีวิวก็มีคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ เป็นเกมขับรถบัสรับส่งผู้โดยสาร Bus Simulator สองพันยี่สิบสาม ลิงก์ดาวน์โหลดก็ใต้คลิปเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ท่านผู้ชมจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่เราลงทุกๆวันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ